เราเริ่มข่าวแรกกันนะคะ ด้วยความผิดหวังของแฟนคลับชาวจีนค่ะ พวกเขาก็รอคอยที่จะได้มี meeting กับอ้ำอธิชาตินะคะ แต่ว่าก็มีเหตุผลให้ต้องเลื่อนไปก่อนเพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังเขากัน
ถึงจะมีแฟนคลับหมวยในกรุงปักกิ่งนับวันรอให้พระเอกหุ่นล่ำอ้ำอธิชาติ ไปโชว์หน้าหล่อๆให้ดูในเดือนหน้านะคะ จากกระแสบทบาทพระเอกจอมซาดิสในละครจำเลยรัก แต่ล่าสุดก็มีเหตุให้หนุ่มอ้ำต้องเลื่อนจัดงานพบปะแฟนคลับที่จีนออกไปซะงั้นค่ะ
ต้องถ่ายละครเนี่ยครับพอดีจะเปิดกล้องละครเนี่ยครับก็อาจจะ ดูอีกทีน่าจะเป็นปลายปีมั้งครับช่วงอากาศเย็นๆขึ้นหน่อยครับไม่น่าเชื่อว่าคนที่อยู่ ประเทศที่เราเคยดูหนังดูละครของเขาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาจะหันมาดูละครไทยมาสนใจนักแสดงไทยครับ
ส่วนใครที่กำลังรอดูบทบาทใหม่ของหนุ่มอ้ำในฐานะผู้จัดละครก็คงต้องรออีกยาวค่ะ เพราะเจ้าตัวยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาวิธีการทำงานเท่านั้นเองค่ะ
คุยงานกันว่าถ้าเกิดว่าเราอยากทำเบื้องหลัง ในด้านของการผลิตเนี่ยผลิต ละครเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างก็แค่ยังปรึกษายังคุยกันอยู่ก็คงอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆการเป็นผู้จัดละครต้องใช้ประสบการณ์หลายอย่างเยอะซึ่งจริงๆผมก็อาจจะต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกสักนิดหนึ่งครับ
เอาเป็นว่าช่วงนี้แฟนๆ ก็ดูงานเบื้องหน้าของหนุ่มอ้ำไปก่อนแล้วกันนะคะ